มีปัญหาบีบกาวต่อขนตายากกันไหมคะ อาจารย์เชื่อว่าช่างต่อขนตาทุกคนจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการใช้กาวแน่นอนค่ะ ใครเป็นบ้างคะใช้กาวไปแล้ว กาวแข็งบีบไม่ออก หรือบางคนนะคะ กาวไม่แข็งค่ะ แต่บีบก็ไม่ออกมาปัญหาแรกนะคะ ก็คือปัญหาการบีบกาวยาก หรือบีบแล้วไม่ออกสักที กาวสมัยใหม่นะคะ มีการลดขนาดลงค่อนข้างมาก เพราะว่ากาวจะมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างสั้น เดิมกาว หนึ่ง ขวดจะมีขนาดประมาณที่ สิบห้าถึงสิบมิลลิลิตร ปัจจุบันเหลือแค่ ห้ามิลลิลิตร เท่านั้นค่ะ บางยี่ห้อเหลือ สามมิลลิลิตร แล้วนะคะ เมื่อกาวมีขนาดที่ขวดเล็กลงนะคะ การแห้งหรือแข็งก็จะยิ่งง่ายขึ้นค่ะ แข็งแบบแรกนะคะก็คือแข็งจากการที่เราดูแลน้องไม่ดีค่ะ หลังใช้ไม่มีการเช็ดปากขวดกาวหรือไล่ลมออกก่อนทำให้กาวที่ค้างอยู่บริเวณปากขวดแห้งแข็ง ทั้งที่กาวข้างในก็ยังเหลวอยู่ ถัดมาคือปากขวดก็ไม่ได้มีคราบกาวติด แต่บีบไม่ออกเพราะขวดแข็งเป๊กเลย อันนี้ต้องบอกก่อนค่ะว่าอาจจะเกิดจากการเก็บรักษาไม่ดีทำให้ลมหรืออากาศเข้าไปภายในบรรจุภัณฑ์ของกาวนะคะทำให้กาวแข็งหรือหมดอายุ ถ้าหมดอายุก็แข็งแห้งทั้งขวดไม่สามารถใช้ได้สำหรับปัญหาแรกนะคะ ใครที่มีคราบกาวแห้งที่ปากขวดง่ายมากค่ะ ดูแลน้องให้ดีค่ะ ไล่ลมเช็ดทุกครั้งแล้วก็เช็ดด้วยสำลีไร้ขนนะคะ อย่าเช็ดด้วยทิชชู่ เพราะว่าทิชชู่ก็จะไปแห้งแข็งที่ปากขวดเช่นกัน แต่ถ้าใครเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจารย์แนะนำค่ะ เราจะเห็นนะคะ ในบรรจุภัณฑ์หลายๆยี่ห้อจะมีเป็นเหมือนเข็มให้เรา เราสามารถใช้เข็มนะคะ จุ๊บตัวนั้นนะคะ เจาะปากขวดได้เลยค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่เลอะเทอะไปแล้วค่ะอาจารย์กาวก็ใหม่มากเพิ่งใช้ไม่กี่ครั้งแต่พลาดไปแล้ว เจาะก็ไม่ออกนะคะ อาจารย์แนะนำเปลี่ยนจุกได้นะคะ ปัญหาที่สองนะคะ มาจากการดูแลรักษาผลิตภัณฑ์ของเราเองนั่นแหละค่ะ อาจารย์แนะนำอย่างนี้ครั้งแรกนอกจากเช็ดปากขวดให้เรียบร้อยแล้ว คุณควรจะเก็บน้องนะคะ ลงในผลิตภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์ที่มีความปิดมิดชิดบางคนถามว่าซองที่ให้มาเพียงพอไหมถ้าสำหรับใครนะคะที่เก็บกาวนะคะ มีกาวหลายยี่ห้อหลายตัว หรืออยากให้กาวอยู่ได้นานขึ้นหน่อย อาจารย์แนะนำว่าซองที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ ก็จะได้ชั่วคราวประมาณหนึ่งค่ะ บางทีเราปิดซองไม่สนิทเนาะในส่วนของอากาศก็เข้าแล้วนะคะ แล้วก็เราสามารถนะคะซื้อกระปุกเก็บกาวแบบนี้มาใช้สำหรับเก็บกาวโดยเฉพาะมันจะกันในเรื่องของอากาศได้ดีกว่า แล้วก็เราสามารถซื้อพวกเจลกันชื้นนะคะ ใส่เพิ่มเติมลงไปได้ ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของกาวของเราได้ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ บางคนใช้แบบซอง พอวางเสร็จ ก็นอนน้องไว้ การที่เราเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ จะทำให้ขวดเรามีลักษณะของการวางที่ตั้งอยู่ตลอดเวลาทำให้กาวไม่ไปกองที่ปากขวด หรือใครมีแก้วเยติ แก้วเก็บความร้อนความเย็นนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน แต่ว่าระวังนิดนึงในเรื่องของการวางพยายามวางให้อยู่ในลักษณะที่ตั้ง แล้วก็ใส่เจลกันชื้นเพิ่มเติมได้ เท่านี้ก็จะทำให้กาวเรานะคะ มีอายุการใช้งานที่ตรงตามกล่องหรือข้างซองที่เขาเขียนไว้ สามารถอยู่ได้นานไม่หมดอายุก่อนวัยอันควร ถ้าเรานะคะใช้กระปุกแบบนี้แล้ว อาจารย์ไม่ได้แนะนำให้แช่ตู้เย็นเพิ่มสำหรับกาวที่เรากำลังใช้อยู่ แต่ถ้าใครมีกาวในสต็อกเยอะๆ หลายๆ ขวดหลายๆ ซองแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเลยค่ะ แต่อันไหนที่มาเปิดใช้แล้วนะคะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ เพราะว่าการที่แช่ตู้เย็นมันจะทำให้ความชื้นมาจับเกาะเพิ่ม แต่ในตู้เย็นนะคะ ไว้ช่องผักก็พอไม่ต้องไว้ช่องฟรีซนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อยืดอายุการใช้งานของกาว แต่ไม่ได้แปลว่ากาวของเราจะอยู่ได้ หนึ่ง ปี สุดท้ายแล้วอยู่ได้ตามข้างขวดที่เขียนไว้และหลังเปิดอยู่ได้ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันเท่านั้นนะคะ แบบนี้แล้วนะคะ อาจารย์เชื่อว่าเราก็จะหมดปัญหากาวแข็งที่ปากขวดหรือกาวแข็งที่ขวดแล้วไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นแล้วไปหาที่ใส่น้องกาวกันนะคะ อาจารย์มีปักตะกร้าไว้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้แล้วค่ะ